อันนี้ของแท้นะครับผมผีโพงนะครับผมออกมาแล้ว อันนี้ผมเห็นจริงนะครับผมผีโพงนะครับออกเห็นจริงครับผมอันนี้ผมเห็นจริงนะครับ
บ่แน่บ่แน่บ่ใจบ่ใจ
วันนี้วันที่สี่เดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมอัดคลิปวิดีโอผมเห็นจริงนะครับ
เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย
ผีโพงนะครับผม ผีโพงครับผมอยู่บะอยู่กันทะลักครับผมอันนี้ของจริงนะครับ
มามาดูมาดูตัวอะไร กันทะลักสวนกล้วยด้วย
ผีโพงครับบังต้นมะพร้าวไปแล้วครับ
สวนกล้วยสวนกล้วย
อันนี้เห็นจริงนะครับผมเห็นจริงครับของจริงนะครับ
ตำบลสวนกล้วย
อันนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไฟไฟสองดวงไหม
อืม
เห็นจริงนะครับ
ของแท้เลย
ของจริงเลยครับผมของจริงครับ ของจริงเลยครับ
ถ้าอยากดูก็มาลองดูนักข่าวนักข่าวขอขอ
ผีโพงจริงนะครับผีโพง ผมอยู่กันทะลักนะครับผมกันทะลัก
ขอ
อำเภอไอ้ตำบลสวนกล้วย
ตำตำ ตำบลสวนกล้วยสวนกล้วย
ตำบลสวนกล้วยบ้านโนนเรือนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมอัดคลิปวิดีโอผมเห็นจริงนะครับผีโพงนะครับผม
เออ
เห็นจริงนะครับไปแล้ว
ถ้าถ้าไปเชื่อมาดูเลย
ลอยไปแล้วอันนี้ผม
ไม่เกินสามวันเจอแน่
อันนี้ต่อหน้าพยานหลายคนเลยครับ
อืม
พยานหลายคนเลยครับ หลายคนเลยครับผมหลายคนเลย
เข้าเข้าไหมเข้าไหม
หลายคนที่เห็นเลยครับ นี่เลย
ปืนมาปืนมา
นี่เลยเราเห็นหลายคนเลยครับนี่ไปแล้วครับไปแล้ว เมื่อกี้ผมซูมครับเมื่อกี้ผมซูมอันนี้ไปแล้ว ลอยไปไกลแล้ว นี่เลยอันนี้ซูมมานะครับ โอ้โหมือสั่นเลยครับ วันนี้ผมเห็นจริงครับเห็นจริงเลย ลอยไปแล้ว ตอนแรกคิดว่าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็พูดล้อเล่นครับแต่ไปมาเห็นจริงเชื่อครับเชื่อแล้ว อันนี้ผมเห็นกับตาผมเชื่อแล้ว นี่นะครับต่อหน้าพยานหลายคนเลยอัดคลิปวิดีโอ